สวัสดีครับพี่น้อง กะจากคลิปที่แล้วเนาะ ที่ผมเฮ็ดเอาท่อ PVC มาสุบใส่หน่อไม้นะ ตอนนี้กะอาทิตย์หนึ่งแล้ว มื้อนี้ก็เลยสิมาเบิ่งผลงานว่ามันเป็นจั่งใด มันจะคือเฮาตั้งใจไว้บ่เนาะ ไปเบิ่งกัน หน่อขาวจนพูน เป็นตากินบ่ นี่ พุ้นน่ะ นี่ ขาวจนพูนปานหน่อนางดิน ครับ นี่ก็เป็นผลงานที่เฮาเฮ็ดมาอาทิตย์หนึ่งครับ มันก็บ่ทันได้ยาวปานใดเนาะ ถ้าปล่อยไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิพอดีพอดี ยาว ยาวกว่านี้ เดี๋ยววันนี้เฮาก็สิเอาท่อเก่านี่ละ สวมกับหน่อใหม่ไว้ ที่มันกำลังสิแทงขึ้นมา เบียดเบียดกันอยู่นี่ละ นี่กำลังสิขึ้นมาอีกหน่อหนึ่งนี่ สุบไว้เลย นี่ อันนี้คือเอามาเทียบให้เบิ่งเนาะครับ นี่ อันนี้คือปล่อยให้มันขึ้นเองตามธรรมชาติ สีมันก็สิเขียวๆ จั่งซี้ อันนี้คือที่เฮาเอาท่อสวมไว้ บ่ให้มันถืกแสง มันก็จะออกสีขาวๆ จั่งซี้ ก็สิกรอบกว่า หวานกว่า เวลาไปต้มกินก็สิจืดไวกว่า จั่งซี้ เดี๋ยวสิเอาไปปอกให้เบิ่งว่าข้างใน ระหว่างอันนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติ กับอันนี้ที่เฮาเฮ็ดให้ขาวจนพูนคือหน่อนางดินจั่งซี้ มันสิเป็นจั่งใด ข้างในมันสิต่างกันบ่ ให้เบิ่งเนาะ
ไม่ขาวเด้อ
อันนี้
เขียวเด้อ
อันนี้หน่อไม้ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาติที่เฮาบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ด บ่ได้แต่ง ทางในมันเป็นจั่งใด นี่
ถ้าอยากกินหน่อไม้ขาวก็ต้องเอาวิธีนี้ เฮ็ดแล้วมันได้ออกมาเป็นแบบนี้ สวยงามบ่ สวยดีไหม
นี่ แดงตามธรรมชาติ อันนี้ สีเขียวๆ อันนี้ที่เฮาเฮ็ดนี่ เนี่ย มันสิรู้สึกว่ามันกรอบกว่ากัน เวลาเฮาปอกออกมานี่ เฮาสิรู้สึกได้เลย ข้างในนี่รู้สึกว่ามันกรอบกว่า
มันก็กรอบกว่า
นี่ มันสิกรอบ กรอบเลยแหละครับนี่ สีก็ขาวกว่ากัน เห็นบ่นี่ ข้างในสีก็สีขาวกว่า มันคือตัวนี้ออกสีเหลืองๆ ตัวนี้ขาวจั๊วะเลย เวลาปอกจั่งซี้ ก็สิรู้สึกได้เลยว่ามันกรอบกว่ากัน กรอบกว่า เวลาไปต้มกินก็สิหวานกว่าพร้อม
เวลาต้มก็ไม่ต้มโดน
นี่ นี่ครับ ให้เบิ่งเลยนี่ ความแตกต่าง ระหว่างที่เฮาบ่ได้สวมท่อไว้ อันนี้ธรรมชาติ อันนี้ที่เฮาสวมท่อไว้นี่ เพราะว่าเฮาสวมไว้แค่อาทิตย์เดียว มันก็เลยบ่ทันได้ยาวปานใด ตัวนี้ ถ้าปล่อยไว้อีกจักอาทิตย์หนึ่ง มันก็สิยาวกว่านี้ ก็สิประมาณนี้ละ ถึงท่อเฮาพอดี ก็พอดีเก็บงามๆ เวลาต้มก็บ่ได้ใช้เวลาโดนกว่า สิหวานสิกรอบกว่ากันนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ผู้ใดมีหน่อไม้อยู่ไฮ่อยู่นา